ให้มันตายไปเลย มันก็ความสงสารหนึ่ง แต่เสือก็หนาวแล้ว
จะไปไหนล่ะคะ จะไปไหนล่ะคะ
ไปเที่ยวไปนา
ไปเที่ยวไปนา โอ้โหป้าไหมนะรถล้างหน้าให้สวยๆเอาไหม
แต่ว่าจะไป อยากไปซื้อหมาสะพายพี่
เหรอไปล้างหน้าก่อนไหม
แต่กับพี่ทับทิม
ตอนนี้ไปล้างหน้าก่อนไหมใบบุญไปล้างหน้าก่อน ไปล้างหน้าก่อนสวยๆโอเคไหม โอเคไปส่องกระจกดูก่อนไหม ฮะ ไปล้างหน้าแล้วกลับมาหานะรถนะโอเคไหมคะ
ไม่ได้พี่แม่หนูเล่นกับหมาครับ
ล้างหน้าสวยๆไหนคะ
นี่ไง
โอ้ไม่กี่ตัวคะ
สองตัว
โอ้โห หนูเป็นคนที่ไหนคะลูก
ผมเป็นคนเลี้ยงแม่เลี้ยงหมา
เหรอลูกเหรอ
เลี้ยงใบบัวเลี้ยงยายเลี้ยง พ่อเลี้ยงใบบัวเลี้ยงอะไรนั้น สองคนเลย
เออเหรอคะแล้วหนูชื่ออะไรคะ
แล้วเทงครับ
เราไม่หนาวเหรอลูก
ใส่
ไหนเอามาดูหน่อยที่สวยหรือยัง ไหนไหนไหน ไหน ไหนไหน เบิ่ง เบิ่งเสร็จก่อนเออเสร็จที่ดีเสร็จ เสร็จก่อน ใส่ ให้เงินไปซื้อขนม ให้เงินไปซื้อขนมสวยค่ะสวยแล้วไปสวยมากเลยสวยแล้วไปเล่นได้ สวยมาก
แม่จะต้องไปไหนที่แม่
โอ้โห โอ้นี่ใครคะ ชื่ออะไรคะลูก
แทนคุณครับ
แทนคุณแทนคุณเป็นคุณที่ไหนคะ อ้าวตาเอ้ย แทนคุณใบบุญโอ้โห แล้วบัวน้อย
อยู่ตรงนี้
ครับ
เล่น
สวัสดีค่ะทุกคน bye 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 ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง
ก็ดี
อ่า
สับไครไปเลย ถ้าไครผมจะกลับบ้านเลยนะแม่
ครับ
ดูดิแม่ที่